คืนนี้อยากให้คุณวางทุกสิ่งที่กำลังแบกไว้ลงสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ แล้วปล่อยออกช้าๆ และปล่อยให้หัวใจคุณได้กลับมาฟังเสียงที่เงียบที่สุด เสียงที่ไม่ใช่ของโลก ไม่ใช่ของความกลัว และไม่ใช่เสียงที่บอกว่าคุณยังไม่ดีพอ เสียงนี้เป็นเสียงของจักรวาล เสียงที่กระซิบช้าๆว่า เธอถูกเลือกแล้ว คุณเคยมีคืนแบบนี้ไหม คืนที่คุณเงยมองหน้าเพดาน แล้วถามตัวเองว่า ฉันกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ ทำไมชีวิตฉันถึงยากเหลือเกิน คุณเหนื่อยจากการพยายามพิสูจน์ตัวเอง เหนื่อยจากการทำดีแต่กลับถูกมองข้าม เหนื่อยจากการแบกภาระที่ไม่มีใครเห็นค่า น้ำตาที่ซ่อน รอยยิ้มที่คุณฝืน จักรวาลไม่เคยพลาดสายตาจากคุณเลย ความเจ็บปวดทั้งหมดไม่ใช่บทลงโทษ แต่มันคือไฟที่หล่อล้อม ให้หัวใจคุณแข็งแกร่งกว่าที่คุณคิด คืนนี้ถ้าคุณได้ยินเรื่องนี้ บางทีมันอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย เพราะบางครั้งจักรวาลไม่ได้พูดด้วยเสียงตะโกน จักรวาลพูดด้วยสัญญาณเล็กๆ เหมือนกระซิบข้างหู และคืนนี้ จักรวาลอยากให้คุณได้ยินว่า จักรวาลเลือกคุณแล้ว คุณเหนื่อยมานานแค่ไหนแล้ว เหนื่อยจากการทำเหมือนว่าทุกอย่างโอเค ทั้งที่ในใจลึกๆ คุณแทบจะแตกสลาย น้ำตาที่คุณกลืนลงคอ เสียงสะอื้นที่คุณไม่เคยให้ใครได้ยิน แต่จักรวาลเห็นมันทุกหยด และความเจ็บปวดที่คุณแบกไม่ใช่บทลงโทษ แต่มันคือการพิสูจน์ เพราะถ้าไม่ใช่คุณ แล้วใครจะก้าวผ่านมันไปได้ คุณคือผู้ถูกเลือก และนั่นคือเหตุผลที่เส้นทางของคุณไม่ง่าย เพราะจักรวาลไม่ได้สร้างคุณมาเพื่ออยู่รอด จักรวาลสร้างคุณมาเพื่อเปล่งประกาย ทุกบาดแผลที่คุณมี คือรอยทางที่บอกว่าคุณผ่านไฟมาแล้ว และไฟนั้นไม่ได้เผาคุณให้หายไป แต่มันหล่อล้อมให้หัวใจคุณแข็งแรง เหมือนเพชรที่เกิดจากแรงกดดัน น้ำตาไม่เคยทำให้คุณอ่อนแอ น้ำตาคือหลักฐานว่าคุณยังรัก ยังหวัง และยังมีไฟ คืนนี้ขอให้คุณปล่อยตัวเองให้ร้องไห้ ถ้าอยากร้อง ปล่อยให้หัวใจได้พัก เพราะการยอมรับความอ่อนแอ คือก้าวแรกของความเข้มแข็งที่แท้จริง เธอไม่ได้อ่อนแอเกินไป เธอแข็งแกร่งพอที่จะถูกเลือก คุณเคยสังเกตไหม ในวันที่โลกวุ่นวายที่สุด เสียงที่ดังที่สุดในหัวใจของคุณกลับไม่ใช่เสียงของคุณเอง มันคือเสียงเปรียบเทียบ เสียงตำหนิ เสียงที่บอกว่าคุณไม่คู่ควร แต่ในความเงียบคุณจะได้ยินเสียงอีกแบบหนึ่ง เสียงที่ไม่ตัดสิน ไม่เร่งเร้า เสียงที่อ่อนโยนราวกับการโอบกอด และเสียงนั้นคือเสียงของจักรวาล จักรวาลไม่เคยตะโกนใส่คุณ จักรวาลเลือกจะกระซิบ เพราะจักรวาลรู้ว่า สิ่งจริงแท้ไม่จำเป็นต้องตะโกน คืนนี้ลองเงียบลงสักครู่ ฟังหัวใจเต้นช้าๆ แล้วคุณจะได้ยินเสียงที่บอกว่า เธอมีคุณค่าอยู่แล้ว เธอไม่ได้ถูกสร้างมาโดยบังเอิญ เธอเป็นบทสำคัญในหนังสือจักรวาล ถ้าไม่มีคุณเรื่องราวนี้จะไม่สมบูรณ์ และนี่คือความจริงที่โลกพยายามทำให้คุณลืม แต่จักรวาลจะไม่ยอมให้คุณลืมอีกต่อไป คืนนี้จักรวาลพาคุณกลับมาฟังเสียงที่แท้จริง เสียงที่บอกว่า จักรวาลเลือกคุณแล้ว ชีวิตคือกระจกสะท้อนพลังงานของคุณ ถ้าคุณสั่นด้วยความกลัว คุณจะพบสิ่งที่ทำให้กลัว ถ้าคุณสั่นด้วยความศรัทธา คุณจะพบประตูที่เปิดออกมาเอง จักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อคำพูดของคุณ จักรวาลตอบสนองต่อการสั่นสะเทือนของหัวใจคุณ นี่คือรหัสลับแห่งพลังงาน และคุณคือผู้ถือกุญแจ คุณไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่คุณขอ คุณดึงดูดสิ่งที่คุณเป็น ถ้าคุณสั่นด้วยความกังวล คุณจะเจอสิ่งให้กังวลมากขึ้น แต่ถ้าคุณสั่นด้วยความกตัญญู จักรวาลก็จะจัดเรียงทุกสิ่งให้ตรงกับความอุดมสมบูรณ์ คืนนี้ลองหายใจเข้าลึกๆ ยอมรับทุกความรู้สึกที่มีอยู่ ไม่ผลัก ไม่หนี เพราะการยอมรับคือตัวเลือกแรกของการยกระดับคลื่น แล้วลองกระซิบกับตัวเองว่า ฉันเลือกศรัทธา ฉันเลือกความกตัญญู ฉันเลือกที่จะเป็นคลื่นที่ฉันอยากเห็นในโลก จำไว้นะ เธอคือคลื่นที่กำลังสร้างโลกของเธอเอง ตั้งแต่วันแรกที่คุณเกิด จักรวาลได้วางมงกุฎล่องหนไว้บนศีรษะคุณแล้ว แต่นานวันเข้า คุณถูกทำให้ลืม ถูกทำให้ก้มหัวแทนที่จะเชิดหน้า จนคุณไม่รู้ว่า แท้จริงแล้วคุณเกิดมาในฐานะราชาและราชินี คืนนี้ถึงเวลาที่คุณต้องหยิบมงกุฎนั้นขึ้นมาอีกครั้ง คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อขอเศษเสี้ยวแห่งความเมตตา คุณเกิดมาเพื่อเดินด้วยศักดิ์ศรี ลองจินตนาการมีแสงสีทองส่องลงมาจากฟ้า แสงนั้นรวมตัวเป็นมงกุฎ และกำลังถูกสวมลงบนศีรษะคุณเบาๆ คุณไม่ได้ต้องใช้มงกุฎนี้เพื่อพิสูจน์กับใคร แต่มันคือเครื่องเตือนใจว่า คุณคู่ควรตั้งแต่วันแรกที่ลืมตา ไม่มีราชาองค์ใดต้องถามว่าฉันคู่ควรไหม เขารู้ว่าเขาคู่ควรอยู่แล้ว และคืนนี้ จักรวาลอยากให้คุณรู้เช่นกัน พูดกับหัวใจของคุณเบาๆว่า ฉันคือผู้ถูกเลือก ฉันสวมมงกุฎแห่งคุณค่าแล้ว และไม่มีใครพรากมันไปได้ คืนนี้ลองหลับตา หายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยๆผ่อนออก ทุกครั้งที่หายใจ เหมือนคุณวางความเหนื่อยล้าลงทีละน้อย แล้วลองจินตนาการว่า คุณกำลังก้าวเข้าสู่ห้องกว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยแสงดาว รอบตัวเงียบสงบ แต่หัวใจคุณกลับเต้นชัดขึ้น เหมือนจักรวาลกำลังจับจังหวะเดียวกับหัวใจของคุณ และในความเงียบนั้น คุณได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้น เสียงที่ไม่ดัง ไม่เร่งเร้า แต่ชัดเจนในใจ เสียงนั้นบอกว่า เธอถูกเลือกแล้ว เธอไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่น และเธอคือบทหนึ่งที่จักรวาลรอคอย น้ำตาอาจเอ่อขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เพราะนี่คือเสียงที่คุณเฝ้าตามหามานาน เสียงที่ยืนยันว่า คุณมีค่าโดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีก ลองวางมือบนหัวใจแล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันคู่ควรแล้ว ฉันไม่ต้องรอใครอนุญาต ฉันคือแสงที่จักรวาลเลือกมา ตั้งแต่วินาทีนี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ห้องโถงแห่งจักรวาลนี้จะอยู่ในใจคุณเสมอ ทุกครั้งที่คุณเหนื่อย คุณสามารถกลับมาที่นี่ กลับมาฟังเสียงกระซิบอ่อนโยนที่บอกว่า คุณคือผู้ถูกเลือก เมื่อคุณเริ่มรู้ว่าคุณคือผู้ถูกเลือก อย่าแปลกใจถ้าความกลัว ความสงสัย หรือเสียงวิจารณ์ดังขึ้นมาอีกครั้ง เพราะทุกครั้งที่แสงสว่างปรากฏ เงามืดก็จะชัดขึ้นเสมอ คุณอาจได้ยินเสียงในใจบอกว่า เธอไม่ดีพอหรอก เดี๋ยวมันก็พังเหมือนเดิม ความฝันของเธอใหญ่เกินไป แต่จำไว้เงามืดไม่ใช่ศัตรู มันคือบททดสอบที่จักรวาลส่งมาเพื่อถามคุณว่า เธอจะเชื่อในแสงของตัวเองจริงหรือเปล่า เมื่อเงามืดมาถึง คุณไม่จำเป็นต้องหนี คุณเพียงแค่เปิดไฟ และไฟนั้นคือความเชื่อในคุณค่า การก้าวเล็กๆไปข้างหน้า และการยืนยันหัวใจของตัวเอง ลองพูดกับตัวเองช้าๆว่า ฉันอาจกลัว แต่ฉันก็ยังเลือกเดิน ฉันไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ฉันแค่ต้องซื่อสัตย์กับหัวใจ ฉันใหญ่กว่าความกลัวของฉันเสมอ และคุณจะเห็นเงามืดที่เคยดูน่ากลัวจะค่อยๆจางลง เพราะมันไม่ใช่เครื่องพันธนาการ แต่มันคือประตู และทุกครั้งที่คุณก้าวผ่านประตูนั้น แสงของคุณจะชัดเจนและทรงพลังขึ้นกว่าเดิม ฉันไม่ใช่เงามืดของฉัน ฉันคือผู้ส่องไฟ ทุกบททดสอบคือหลักฐานว่าฉันกำลังเติบโต ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ล้วนเริ่มต้นสองครั้งเสมอ ครั้งแรกในความคิดและภาพในใจ ครั้งที่สองในโลกความจริง คุณไม่สามารถสร้างตึกได้ถ้าไม่มีแบบแปลน คุณไม่สามารถเขียนบทเพลงได้ถ้าไม่มีโน้ตตัวแรก และคุณก็ไม่สามารถสร้างชีวิตใหม่ได้ถ้าไม่กล้าวาดมันขึ้นมาในหัวใจก่อน คืนนี้อยากชวนคุณสร้างพิมพ์เขียวชีวิตใหม่ของคุณเอง ไม่ใช่พิมพ์เขียวที่เต็มไปด้วยภาระ แต่คือพิมพ์เขียวที่ทำให้หัวใจคุณยิ้มออก ลองถามตัวเองเบาๆ ถ้าวันพรุ่งนี้ฉันตื่นขึ้นมาเป็นคนที่มีความสุขที่สุด วันของฉันจะเริ่มต้นยังไง คุณเห็นตัวเองลืมตาพร้อมรอยยิ้ม คุณได้ยินเสียงลมหายใจเบาๆของเช้าที่สงบ คุณรู้สึกขอบคุณเพียงแค่ได้ตื่นมาอีกครั้ง แล้วภาพของคุณในหนึ่งวันก็เริ่มชัดขึ้น คุณทำงานด้วยหัวใจที่มั่นคง ไม่ใช่เพื่อเอาตัวรอด แต่เพื่อสร้างคุณค่า คุณพบเจอคนที่เข้าใจและเห็นคุณค่าในตัวคุณ คุณหัวเราะง่ายขึ้น เบาสบายขึ้น เหมือนโลกทั้งใบไม่หนักเหมือนเมื่อก่อน นี่คือพิมพ์เขียวชีวิตใหม่ของคุณ ไม่ใช่ความฝันที่ไกลเกินเอื้อม แต่มันคือการเลือกเล็กๆที่คุณเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้ เพราะจักรวาลไม่ได้ถามคุณว่าอยากได้อะไร จักรวาลถามว่า วันนี้คุณกล้าที่จะเป็นใคร คืนนี้ขอให้คุณสัญญากับตัวเองหนึ่งข้อเล็กๆ อาจจะเป็นการขอบคุณทุกเช้า อาจจะเป็นการให้เวลากับหัวใจวันละห้านาที หรืออาจจะเป็นการยืนหน้ากระจกและพูดว่า ฉันคู่ควรกับชีวิตที่ดีขึ้น จำไว้นะ พิมพ์เขียวชีวิตใหม่ ไม่ได้เริ่มจากแผนยิ่งใหญ่ แต่มันเริ่มจากภาพที่คุณกล้าวาด และก้าวเล็กๆที่คุณยอมลงมือทำจริง ทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เริ่มจากภาพเล็กๆในหัวใจ ฉันไม่ต้องรอความสมบูรณ์แบบเพื่อเริ่มต้นใหม่ วันนี้คือแผ่นกระดาษว่าง และฉันคือคนที่ถือดินสอ คืนนี้ขอให้คุณหลับไปพร้อมภาพชีวิตที่คุณอยากสร้าง และพรุ่งนี้เริ่มวันแรกของการเดินตามพิมพ์เขียวนั้น ก้าวเล็กๆก้าวเดียวก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนทั้งเส้นทาง มีความลับหนึ่งที่เศรษฐีผู้มีความสุขที่สุดรู้ดี ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่คุณกักเก็บ แต่มันคือสิ่งที่คุณปล่อยให้ไหลผ่าน เงินคือพลังงาน ความรักคือพลังงาน แรงบันดาลใจก็เช่นกัน และพลังงานทั้งหมดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อการไหลเวียน ถ้าคุณพยายามกอดมันแน่นด้วยความกลัว มันจะเริ่มนิ่ง เหมือนน้ำที่ถูกกักไว้ในเขื่อน แต่เมื่อคุณปล่อยให้มันไหลออกไป มันจะย้อนกลับมาใหม่มากกว่าเดิม คืนนี้อยากชวนคุณถามตัวเองว่า วันนี้ฉันได้ส่งคุณค่าอะไรออกไปบ้าง อาจเป็นคำขอบคุณสั้นๆ อาจเป็นรอยยิ้มเล็กๆ หรือการยื่นมือช่วยใครสักคนแม้เพียงเรื่องเล็กน้อย ยิ่งสิ่งเล็กน้อยเหล่านี้ คือคลื่นพลังงานที่จักรวาลจะขยายกลับมาหาคุณ ฉันไม่ได้รวยเพื่อตัวเอง แต่เพื่อเป็นพลังให้โลกนี้ ยิ่งฉันให้ จักรวาลก็ยิ่งให้ฉันกลับมา ฉันคือท่อส่งของคุณค่า ไม่ใช่ที่เก็บสะสม คุณไม่จำเป็นต้องรอให้ตัวเองพร้อมทุกอย่าง คุณไม่จำเป็นต้องรอให้มีมากมายก่อนแล้วค่อยให้ เพราะบางครั้ง การให้ที่ทรงพลังที่สุด คือการให้จากสิ่งเล็กๆที่คุณมีอยู่แล้ว จำไว้ จักรวาลไม่ได้วัดคุณค่าของการให้ด้วยจำนวน แต่จักรวาลวัดด้วยหัวใจ คืนนี้ ลองตั้งใจว่า พรุ่งนี้ฉันจะให้บางสิ่งเล็กๆ อาจเป็นคำพูดให้กำลังใจ อาจเป็นการช่วยเหลือที่ไม่มีใครเห็น หรืออาจเป็นการให้อภัยตัวเองที่คุณผัดผ่อนมานาน และเมื่อคุณทำแบบนี้ทุกวัน หัวใจคุณจะกลายเป็นท่อที่พลังดีๆไหลผ่าน และจักรวาลจะตอบแทนคุณด้วยการเติมเต็มกลับมาแบบที่เกินคาดคิด ฉันให้ เพราะฉันรู้ว่าฉันมีมากพอ ฉันให้ เพราะการให้คือการยืนยันว่าฉันคือความอุดมสมบูรณ์ และจักรวาลจะไม่ยอมให้ฉันว่างเปล่า และแล้วเราก็มาถึงบทสุดท้ายของการเดินทางคืนนี้ คุณได้เผชิญความเจ็บปวด คุณได้เรียนรู้การฟังหัวใจ คุณได้ก้าวข้ามเงามืด คุณได้วาดพิมพ์เขียวชีวิตใหม่ และคุณได้สัมผัสพลังของการเป็นผู้ให้ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะจักรวาลเลือกคุณแล้ว คุณจะไม่เคยเดินเพียงลำพัง ทุกน้ำตาที่คุณเคยหลั่งจะกลายเป็นแรงผลักดัน ทุกบาดแผลที่คุณมีจะกลายเป็นแสงนำทางให้ใครอีกหลายคน ฟังประโยคนี้ให้ชัด จักรวาลไม่ได้เลือกคุณเพราะคุณสมบูรณ์แบบ จักรวาลเลือกคุณเพราะคุณไม่ยอมแพ้ เพราะในหัวใจคุณยังคงมีไฟ ไฟที่ไม่เคยดับ แม้โลกทั้งใบจะบอกให้หยุดฝัน และนั่นคือเหตุผลที่จักรวาลต้องการคุณ เพื่อเป็นสะพานแห่งความหวัง เพื่อเป็นเสียงกระซิบที่บอกต่อว่า ยังมีแสงเสมอ คืนนี้ขอให้คุณสวมมงกุฎแห่งคุณค่าของตัวเองอย่างสง่างาม ยืนขึ้นด้วยหัวใจที่มั่นคง และประกาศกับจักรวาลว่า ฉันคือผู้ถูกเลือก ฉันคู่ควรกับความรัก ความอุดมสมบูรณ์ และปาฏิหาริย์ทุกประการ และจักรวาลจะเดินเคียงข้างฉันเสมอ ถ้าวันหนึ่งคุณล้มลง ถ้าวันหนึ่งคุณรู้สึกเหนื่อยจนแทบยืนไม่ไหว ขอให้คุณจำเสียงกระซิบนี้ไว้ เสียงที่บอกคุณว่า คุณมีคุณค่าเกินกว่าที่คุณจะรู้ คุณคือแสงที่ไม่ซ้ำใคร และคุณคือคำตอบที่โลกนี้รอคอย คืนนี้ ขอให้คุณหลับไปพร้อมกับรอยยิ้มและความศรัทธาใหม่ ตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้ พร้อมหัวใจที่เปล่งประกาย และก้าวออกไปบนเส้นทางใหม่ของคุณ ด้วยความมั่นใจว่า จักรวาลเลือกคุณแล้วจริงๆ